สวัสดีครับ วันนี้ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอำเภอค้อวัง ขอนำเสนอ รายงานสถานการณ์น้ำและการเตรียมความพร้อมการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุทกภัยอำเภอค้อวัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร ตั้งอยู่ทางตอนใต้ของจังหวัด มีลักษณะภูมิประเทศเป็นที่ราบลุ่มริมแม่น้ำชี พื้นที่ส่วนใหญ่เหมาะแก่การทำเกษตร โดยเฉพาะการปลูกข้าวในฤดูฝน ประชากรส่วนใหญ่ประกอบอาชีพเกษตรกรรม มีการปลูกข้าวนาปีมากถึง แปดหมื่นสองพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ไร่ จาก สี่พันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ครัวเรือน ข้าวนาปรังอีก หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ไร่ จาก สามร้อยสี่สิบ ครัวเรือน รวมถึงพืชเศรษฐกิจเช่น หอมแดง ถั่วลิสง และมันสำปะหลัง แหล่งน้ำธรรมชาติสำคัญได้แก่ แม่น้ำชี ห้วยสันโดษ ห้วยมดแดง และห้วยพระบาง อย่างไรก็ตาม ด้วยความที่พื้นที่อำเภอค้อวัง อาศัยน้ำฝนและน้ำธรรมชาติเป็นหลัก เมื่อฝนตกหนักผิดปกติ พื้นที่จึงมีความเสี่ยงต่อปัญหาน้ำท่วม ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่ออาชีพของชาวบ้านได้
เส้นทางของแหล่งน้ำในพื้นที่อำเภอค้อวัง มีเส้นทางดังนี้
แม่น้ำชี เริ่มต้นจากจุดรอยต่อบ้านวนชัย ตำบลผือฮี อำเภอมหาชนะชัย ไหลผ่านอำเภอค้อวัง เป็นระยะทางประมาณ ยี่สิบห้า กิโลเมตร สิ้นสุดที่บ้านโพนเมือง หมู่ที่ สาม ตำบลฟ้าห่วน จากนั้นไหลเข้าสู่เขื่อนธาตุน้อย ซึ่งมีระยะทางห่างจากจุดสิ้นสุดประมาณ แปด กิโลเมตร ในช่วงฤดูฝน แม่น้ำชีมักเอ่อล้นตลิ่ง เข้าท่วมพื้นที่ใกล้ริมฝั่ง โดยเฉพาะในเขตตำบลกุดน้ำใส และตำบลฟ้าห่วน ซึ่งถูกจัดให้เป็นพื้นที่เสี่ยงสูง ตำบลกุดน้ำใสได้รับผลกระทบซ้ำซาก มีบ้านเรือนประชาชนจำนวน สิบเอ็ด ครัวเรือนที่ได้รับความเสียหายเป็นประจำทุกปี ขณะที่ในตำบลฟ้าห่วน แม้ไม่กระทบบ้านเรือน แต่พื้นที่การเกษตรจำนวนมากได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมซ้ำซาก ส่งผลต่อผลผลิตและรายได้ของเกษตรกรโดยตรง
ห้วยสันโดษเป็นลำห้วยธรรมชาติ ที่ตั้งอยู่ในเขตตำบลน้ำอ้อม และตำบลกุดน้ำใส มีระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร ทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บน้ำในฤดูฝน และเป็นเส้นทางระบายน้ำธรรมชาติ ที่ไหลลงสู่แม่น้ำชีบริเวณบ้านแจนแลน อย่างไรก็ตาม ระบบน้ำระหว่าง ห้วยสันโดษและแม่น้ำชี มีลักษณะเชื่อมต่อกันแบบสองทาง เมื่อปริมาณน้ำจากฝนตกหนักมีมาก ห้วยสันโดษจะไหลลงแม่น้ำชีเพื่อระบาย แต่หากระดับน้ำในแม่น้ำชีสูงเกินจุดวิกฤต น้ำจะไหลย้อนกลับจากแม่น้ำชีเข้าสู่ห้วยสันโดษทำให้พื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่ริมลำห้วยและริมแม่น้ำได้รับความเสียหายซ้ำซาก ปรากฏการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นเป็นประจำในฤดูน้ำหลาก ส่งผลกระทบโดยตรงต่อพืชผลทางการเกษตร ห้วยพระบาง เป็นลำห้วยธรรมชาติที่มีความยาวประมาณ สิบห้า กิโลเมตร ไหลผ่าน สาม ตำบล ได้แก่ ตำบลน้ำอ้อม ตำบลค้อวัง และตำบลฟ้าหวน ทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บและระบายน้ำ ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำชี แต่เมื่อระดับน้ำในแม่น้ำชีสูงเกินปกติ น้ำจะเอ่อล้นย้อนกลับเข้าสู่ห้วยพระบาง ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรที่อยู่บริเวณริมห้วยและริมชี ได้รับผลกระทบเสียหายเป็นประจำ พื้นที่เหล่านี้จึงถือเป็นแนวเฝ้าระวังสำคัญที่ต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์น้ำหลากทุกปี
ห้วยมดแดงเป็นลำห้วยธรรมชาติที่ไหลผ่านตำบลค้อวังไปยังตำบลกุดน้ำใส มีระยะทางประมาณ หก กิโลเมตร ทำหน้าที่เป็นแหล่งกักเก็บและระบายน้ำในฤดูฝน โดยน้ำจะไหลลงสู่แม่น้ำชีในช่วงที่ระดับน้ำยังอยู่ในภาวะปกติ แต่เมื่อแม่น้ำชีมีระดับน้ำสูง น้ำจะไหลย้อนกลับเข้าสู่ห้วยมดแดง ส่งผลให้พื้นที่การเกษตรที่อยู่ริมลำห้วยได้รับความเสียหายซ้ำซาก ห้วยมดแดงจึงถือเป็นจุดเสี่ยงที่ต้องมีการเฝ้าระวัง และบริหารจัดการอย่างใกล้ชิด เพื่อป้องกันผลกระทบต่อเกษตรกรและชุมชนโดยรอบ
จากการประเมินพบว่าพื้นที่ในอำเภอค้อวังมีความเสี่ยงต่ออุทกภัยในระดับต่างๆ ได้แก่ พื้นที่เสี่ยงสูง ตำบลกุดน้ำใส และตำบลฟ้าหวน โดยการเอ่อล้นของลำน้ำชีเข้าสู่พื้นที่ทำการเกษตร และบ้านเรือนของประชาชนที่อยู่ติดริมน้ำชี มีการท่วมซ้ำซากในตำบลกุดน้ำใสจำนวน สิบเอ็ด ครัวเรือน ส่วนตำบลฟ้าหวน ท่วมเฉพาะพื้นที่การเกษตร พื้นที่เสี่ยงปานกลาง ตำบลค้อวัง โดยน้ำจากลำน้ำชีเอ่อล้นเข้าสู่ห้วยมดแดง ส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรเสียหาย พื้นที่เสี่ยงต่ำ ตำบลน้ำอ้อม โดยรวมพื้นที่การเกษตรเสียหายประมาณ ห้าพัน ไร่
อำเภอค้อวังยังได้มีการจัดศูนย์พักพิงชั่วคราวแก่ผู้ประสบภัยให้กับพื้นที่ที่มีความเสี่ยงดังนี้ องค์การบริหารส่วนตำบลกุดน้ำใส รองรับผู้อพยพได้จำนวน หนึ่งร้อย คน โรงเรียนบ้านติ้ว รองรับผู้อพยพได้จำนวน หนึ่งร้อย คน หอประชุมอำเภอค้อวัง จัดเป็นศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยอำเภอค้อวัง สามารถรองรับผู้อพยพได้จำนวน สองร้อย คน มีเรือสำหรับการอพยพ ได้แก่เรือไฟเบอร์ของอบต.กุดน้ำใส บรรทุก ห้าถึงเจ็ด คน หนึ่งลำ และเรือท้องแบนของอบต.ฟ้าหวน บรรทุก เก้าถึงสิบห้า คน หนึ่งลำ
เมื่อเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ อำเภอค้อวัง จะจัดตั้งศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ ณ ที่ว่าการอำเภอค้อวัง ภายใต้การอำนวยการของ นายวีรเชษฐ์ อรุณอิสรา นายอำเภอค้อวัง ทำหน้าที่ผู้บัญชาการเหตุการณ์หลัก โดยมีปลัดอำเภอแต่ละคน รับผิดชอบพื้นที่ตำบลต่างๆ ทำหน้าที่กำกับ ดูแล และสั่งการในการช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วน ภารกิจสำคัญได้แก่ การอพยพผู้ประสบภัยไปยังพื้นที่ปลอดภัย การจัดตั้งศูนย์พักพิงชั่วคราว และการประสานงานกับหน่วยทหาร หน่วยกู้ภัย และภาคประชาชน เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปอย่างรวดเร็ว มีประสิทธิภาพ และปลอดภัยสูงสุด
ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อำเภอค้อวัง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม